โอเคนะฮะ เหมือนตอนนี้ <laughs> จะได้ลง Pierre น่าจะแค่ normal นะฮะ ได้ลงต่อเลยสำหรับ อ๋อ <laughs> รูทเอวิทตัวที่2สำหรับผมนะฮะ ตัวที่2ในชีวิตนะ ผมก็ไม่เคยลงมาก่อนเหมือนกันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ถือว่าขอบคุณชาว Beehive มากนะฮะ ที่ทำให้ผม <laughs> ได้มีคอนเทนต์ลงนะ ก็ดูทรงแล้วก็น่าจะจบเร็วเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนคิมสันควีนแหละ ไอตัวนี้มันก็ระดับไล่เลี่ยกันนะฮะ ถ้าโชคดีผมไม่รู้ว่าถ้าเราโชคดีเราจะได้ของอะไรนะ แต่เหมือน Pierre มันจะมี ความพิเศษของบอสอยู่ เหมือนเราจะต้องสังเกตสีของมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะว่ามันจะยังไง นะฮะ เนี่ยถ้าเป็นสัญลักษณ์บนหัวเนี่ยไอสัญลักษณ์กะโหลกเมื่อกี้คือมัน เดี๋ยวนะ cooldown ติด cooldown เฉยเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเราโดนขัดจังหวะไล่ skill ulti นะ นี่พูดเป็น ROV เลยนะฮะ skill ulti skill hyper 170 นะ ผมไม่เคยลง คือผมอยากเห็นตอนเนี้ยสิ่งที่เนี่ยเลือดมันเปลี่ยนละ แปลว่าตอนเนี้ยเราหมวกน้ำเงิน ถ้าเราตี เดี๋ยวนะ ถ้าเราหมวกน้ำเงินเราจะตี ผมยังงงอยู่นะ เดี๋ยวนะ เธอตอนนี้เราหมวกน้ำเงิน ถ้าเราตีตัวนี้ จะเป็นการฮิวให้มันหรือยังไงวะ รู้สึกว่า อ๋อ เฉพาะต้องหมวกสีเดียวกันเท่านั้นถึงจะตีได้นะ ถ้าตอนนี้ผมหมวกน้ำเงิน อ๋อไม่ได้ ต้องคนละหมวกกันนะฮะ ต้องคนละหมวก ถ้าเราหมวกสีเดียวกับ Pierre นะฮะ เราจะตีไม่ได้นะ น่าจะใช่นะ เพราะเมื่อกี้ผมจำได้ว่าตอนผมหมวกคนละสีอะเราตีได้ แต่ว่าถ้าหมวกสีเดียวกันอะห้ามตีนะฮะ เดี๋ยวรอมันพายุหมุนเสร็จก่อนนะ อีนาง Pierre มันร้ายนัก ผมลืมไปว่าผมมี skill นี้อยู่นะฮะ โอเค แต่ว่าถ้า Pierre หมดปกติก็ตีได้ตามปกตินะฮะ อ๋อ เหมือนพอเขาหลังปรับเขาก็ลดเลือดไอ้พวก รูทเอบิทมาด้วยนี่หว่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคนะฮะ น่าจะใกล้จบในเร็วๆนี้แน่นอน แต่บอสพวกนี้ผมยังไม่เห็นว่าเขาใช้สะท้อนใส่เราเท่าไหร่นะฮะ นะ น่าจะเปลี่ยนสี ถ้าเป็นสีน้ำเงินผมตี เนี่ย ถ้าหมวกคนละสีตีได้นะฮะ แต่ถ้าหมวกสีเดียวกันนะห้ามตีนะฮะ หมวกสีเดียวกันตีไปเลย เอ้ย หมวกสีเดียวกันห้ามตี แต่ถ้ามันเปลี่ยนหมวกเป็นหมวกคนละสีกับเราอะถ้าเรามีหมวกบนหัวแล้วเราเป็นหมวกคนละสีกับมันอะตีได้นะ damage ขึ้น แต่ว่า ถ้า Pierre หมวกแดงแล้วตอนนี้ผมหมวกแดงอยู่แล้วถ้า Pierre มันหมวกแดงอะผมตีมันจะเป็นการฮิวมันนะ นี่นะผมจำได้คร่าวๆประมาณนี้ แต่ว่าตอนเล่น PC ผมไม่รู้รายละเอียดตรงนี้นะแต่ตอนนี้ผมหมวกน้ำเงิน ผม Pierre หมวกแดงผมตีได้ใช่ป่ะ ใช่ ถูกต้องนะฮะ โอเค เรียบร้อย Pierre นะฮะ <laughs> เสร็จอีกแล้วนะ โอเค ขอบคุณเหล่า Beehive อีกครั้งนะฮะ แต่ผมกดไลค์เขาไปแล้วนะ สำหรับคอมเมนต์นะฮะในคลิปล่าสุดเนี่ยลง Crimson Queen แบบฉุกละหุกและมีคนแบกนะฮะ อันนี้ก็เป็น <laughs> อีกอันหนึ่งที่มีคนแบกนะฮะ ก็ มีคุณหัวนมชมพูนะจ๊ะ ทำกิจเหรียญ Attack บวก 250 ไม่ทันขาด 1 ช่องคือเสียดายมากๆครับ มันมีอันอื่นดีๆแบบนี้ไหมครับ คืออันนี้เนี่ยคือผมประหลาดใจเหมือนกันที่เขาแจก medal ที่บวก Attack 250 นะเพราะปกติที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นแต่ที่บวกdefense นะฮะที่ขึ้นหลัก 200 250 นะฮะแต่ว่าถ้า Attack เนี่ยยังไม่เคยเจอนะฮะ Attack เจอมากสุดก็ จะมีของพีระมิดนะฮะ Chaos พีระมิดเนี่ยจะบวก Attack สูงสุดนะผมเคยได้ด้วยอยู่ที่ตัว Night Lord นะฮะ39 ส่วน ของ Black Swan นะฮะของ BTS เนี่ย จะอยู่ที่ 50 นะฮะอันนี้อย่างที่ผมเคยบอกไว้คือแม่งบวก 250 ก็ต้องรอดูต่อไป แต่ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายดีที่ในกิจกรรมต่อๆไปก็อาจจะมีอะไรที่ แจก medal ที่บวกขนาดนี้อีกก็ได้นะฮะ ส่วนคอมเมนต์ถัดมานะคุณ Big M มาแบกคนในกิวบ้าง <laughs> เดี๋ยวนี้คนในกิวต้องแบกผมสิ <laughs> คนในกิวนี่คือไปไกลกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้ คุณ ST พี่ครับพอดีเพิ่งกลับมาเล่น แบบไม่เข้านานมาก ลืมวิธีวาร์ปไปแบบของเล่นวงเล็บที่ดูดเวล ให้เวล100เร็ว พี่พอจะอธิบายว่าต้องกดตรงไหน ในนี้ได้ไหมครับ จริงๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ยสัก 2-3 patch ที่ผ่านมาเนี่ยเขาปรับแล้วนะฮะเราไม่สามารถ ดูดได้แล้วถ้า Attack เราไม่ถึง เว้นแต่ว่านะฮะยกเว้น map ที่เป็น Star Force ถ้าตัวละครของคุณมีดาวถึงเนี่ย จะยังดูดได้อยู่นะฮะนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะว่าผมก็ ไม่ได้ดูดมานานแล้วนะฮะ ตัวใหม่เอาจริงอะตอนที่มันดูดได้ผมก็เข้าไปดูดแหละเพราะมีคนมีน้ำใจเยอะแต่ว่าพอเกมเขาปรับมาอย่างนี้ผมไม่แน่ใจอะผมก็น่าจะตีดาวให้ถึงอะแล้วก็ไปดูดเอาสักแป๊บหนึ่งผมจำไม่ได้ผมทำไงนะฮะ แต่ว่าวิธีเดิมที่ไปยืนดูดเลเวล100ให้ถึงเลเวล100ในม้าไม้เงี้ยมันทำไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าจะวาร์ปเนี่ยจริงๆ interface มันเปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่โดยรวมมันก็อยู่ที่เดิมนะฮะมันจะมีถ้ากดตรงเครื่องหมายตรงนี้ดูที่เมาส์ผมนะฮะมันก็จะเป็นเข้าโปรไฟล์เราถูกไหมแต่ถ้าเรากดเนี่ยตรงรูปตรงชื่อ map เนี่ยมันก็จะเข้าแผนที่นะเราก็จะวาร์ปจะเปลี่ยน channel อะไรได้เลยนะฮะ interface มันเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะ คุณวงเล็บเปิด PT วงเล็บปิด forever โทษทีครับกล่องสัตว์ขี่ฮีโร่ M2 ใครพอจะมีรูปของแต่ละชิ้นตอนสวมใส่ได้ไหมครับ เพิ่งเล่นไม่รู้เป็นยังไงเลยฮีโร่เมาส์ choice box กล่องนี้อะครับ กล่องที่มีขายขอโทษนะฮะคุณแมราบีพอดีผมอัดคลิปอยู่นะฮะเดี๋ยว ยังไม่ได้เข้าไปช่วยสักทีเลยนะเวลาอัดตรงกับตอนวอลพอดีเลยนะครับโอเคนะฮะในกล่อง เดี๋ยวนะในกล่องผมหากล่องก่อน กล่องมันจะอยู่ที่ฮีโร่ใช่ป่ะ เหลือกี่วันอะเหลือ6วันเนาะยังน่าจะยังเก็บกันทันสบายๆนะ Hero Mount Choice Box นะฮะ นี่นะฮะจะมีสัตว์อันนี้สัตว์ขี่ของอีแวนอันนี้ของแฟนทอม ของ ลูมินัสด้านสว่างลูมินัสด้านมืดนะฮะ มีของเชด มีของเมอร์ซิเดสมีของ แอรานนะฮะ รู้สึกผมมีครบนะฮะมีครบเลยของเชดก็ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นี่ของเชดที่ขี่อยู่ตรงนี้เลยอันนี้ของเชดนะฮะตัวคล้ายๆมังกรตัวสีดำตัวนี้อันนี้ถือว่าเป็น monster ตัวหนึ่งในเกมด้วยนะฮะ ส่วนเดี๋ยวเข้าไปตัว Night Lord ก่อนเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูให้ครบทุกตัวเลยแป๊บนึงนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมีคนถามมาก็อวดซะเลยนะฮะแต่ดันไปอยู่ที่ Night Lord ซึ่งไม่เป็นไรนะฮะ ก็ดีนะผมก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันในตัว Night Lord ไว้อย่างนี้แหละนะฮะผมคงไม่ได้ลบตัวละครทิ้งไปไหนนะฮะ นี่นะฮะตัว Night Lord ผมจะมีสัตว์ขี่ครบเลยเริ่มที่ตัวแรกนะฮะอันนี้ของ Mercedes นะ Silvia Stage 2นะฮะเวลาขี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่คือตอนขี่สัตว์ขี่ของ Mercedes นะฮะส่วนถัดมาจะเป็นของอะไรเอ่ยเป็นของ Phantom เป็นรถมอไซค์3ล้อนะฮะมอไซค์พ่วงข้างนะมี Phantom มาขี่ให้เราด้วยนะฮะเราเป็นคนนั่งพ่วงนะเราไม่ได้ขี่เองนะฮะประมาณนี้ ของ Phantom ส่วนถัดมาของ อีวานนะฮะตัวเมียนะฮะชื่อว่าเมียนะมังกรตัวนี้นี่ประมาณนี้นะฮะนี้ มังกรอีวานส่วน ถัดมาตัวอะไรนะฮะถัดจากมังกรอีวานก็คือไรโกะนะฮะเป็นสัตว์ขี่ของเอราน เมื่อกี้อีวานใช่ไหมนี่เอรานนะผมว่าเนี่ยโคตรเท่นะฮะพออีวานเสร็จปุ๊บไม่ใช่พอเอรานเสร็จปุ๊บ ก็ไปที่อันนี้เป็นกิจกรรมเนาะรถคันนี้เท่โชว์เฉยๆนะแต่มันมาช่วงกิจกรรมแฟนทอมนี่แหละ นี่เป็นรถอย่างนี้นะฮะแฟนทอมบ้านรวยนะมันเลยขับรถโลลอยได้นะส่วนปีกนะฮะปีกไม่น่าเชื่อนะผมมีครบตอนไหนไม่รู้นะผมจำได้ว่าตอนลูมินัสอะผมเล่นจนถึงเลเวลหนึ่งอะ ผมเลือกสีขาวมั้งแล้วน่าจะมีกิจกรรมสักอันแหละผมก็เลยเอาสีดำมาเก็บให้ครบนะฮะอ่ะนี้สีขาวเป็นปีกขาวอย่างนี้นะฮะ นี่ปีกขาวนี่เป็นแล้วก็คือมันใส่ชุดให้เราเองนะไอชุด Angel นะฮะประมาณนี้ส่วนปีกดำปีกดำหน้าตาประมาณนี้ เปลี่ยนชุดให้ไหมปีกดำหน้าตาก็จะนี่เฮ้ยปีกดำเท่นะเพิ่งเคยสังเกตนะฮะ <laughs> มันเท่ขนาดนี้แล้วเนี่ยตอนได้มาก็ไม่เคยลองนะฮะ ส่วนของเฉดเมื่อกี้เห็นแล้วแหละแต่ก็โชว์อีกทีนะฮะ นี่อันนี้ของเฉดแล้วมันจะมีจริงๆมีของจริงๆผมอยากได้ตัวนี้นะแต่ว่าพวกอาชีพที่เป็นคลาส Explorer มันออกมาจะหมดแล้วหมดแล้วไม่ค่อยได้ออกนะผมชอบ Red Drago นะฮะประมาณนี้ สำหรับ กล่องสัตว์ขี่ฮีโร่เมานะฮะไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะตัวแดงไม่มีนะ <laughs> นะฮะต่อมาคุณ Brownie Official Official จริงเหรอ <laughs> Night Lord นี้ต้องอาศัย skill ที่ดาวกระจายปักพื้นนะครับ มันกันสะท้อนได้100%ผมยืนตีตอนมันสะท้อนแบบงงๆ เดี๋ยวนะ ถ้าบอกว่า skill ที่ปักเนี่ยหมายถึง skill นี้หรือเปล่า หาก่อน ดาวกระจายปักเนี่ย Dark Flare นะฮะ Temporarily summon the Dark Lord's Windmill Throwing Knife Negate almost all protections จริงเหรอ มันกันสะท้อนได้จริงเหรอ เดี๋ยวนะ คือมันจะมี negating ก็คือป้องกัน negating almost all protection มันกันได้จริงเหรอ ถ้าผมดูตามอธิบายมันก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าถ้าเรากางไว้เนี่ย มันจะกันสะท้อนได้จริงหรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจจริงๆ แต่ว่าไม่รู้จะ test ยังไง เพราะว่าตอนนี้ตัวละคร Night Lord ผมของมันกากนะ จะไปทดสอบกับอะไรก็ไม่รู้จะไปทดสอบกับอะไรเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครยืนยันตรงนี้ได้ผมอยากให้ช่วยมายืนยันหน่อยว่าไอ้ skill Dark Flare เมื่อกี้มันสามารถกันสะท้อนได้จริงเปล่า ถือว่าเป็น trick ที่น่าสนใจมาก ซึ่งผมไม่รู้เลยเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> นะฮะ ประมาณนี้สำหรับคอมเมนต์ในคลิป Crimson Queen นะฮะ ก็วันนี้ฝากไว้แบบฉุกละหุกฉุกละหกอีกวัน <laughs> ฉุกละหุกอีกวันหนึ่งแล้วกันนะ ฝากไว้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะฮะ เวลาพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลากันด้วยลิเชอร์นี่แหละนะ แล้วลา ไม่ใช่ ลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกัน